สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับโอ้โห ได้ข่าวว่ามากันเรือนแสนนะครับไม่ธรรมดานะครับไม่รู้ม็อบอะไรของเออวัยรุ่นกุนขแมนะครับในเขมรหนมเป็น
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า
<laughs> ไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสีย
สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อาจจากคร่าวๆมาน่าจะหลายวันแล้วนะครับรู้สึกว่าคนที่เป็นผู้นำในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับน่าจะเป็นฮุนมานีนะครับแหมอาจจะเป็นอะไรห่างๆของไอ้ฮุนซวยหรือเปล่าแอดมึนก็ไม่รู้หรอกต้องให้กวนมึนตัวยงเนี่ยคอมเมนต์หน่อยเพราะอะไรล่ะครับเอาก็กวนมึนตัวยงหูไวตาไวนะครับ <laughs> แหม รับรู้ข่าวสารเนี่ยรวดเร็วกว่าไอ้เป๋อไอ้ป่องอีกนะครับเพื่อนๆเอาไม่เป็นไรช่างหัวมันนะครับแหมบังเอิญแอดมินไปส่องคอมเมนต์แล้วมันน่าสนใจก็เลยอยากเอามาฝากกวนหมื่นตัวยงนะครับเช่นเคยฟังพวกบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์สำหรับสายจิกกัดแอดมินก็จะหูไปนาวตาไปไร่นะครับคิดซะว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะ <laughs> โอ้โหประสาทกูจะความคิดเห็นที่หนึ่งใครคิดรุกรานเขมรถ้าชาวเขมรพร้อมใจกันพวกคุณก็ไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้
เสีย
<laughs> โอ้โหไอ้งามไส้ ประสาทคุณเสียไอ้ม็อบขอทานเนี่ยนะเออไอ้ม็อบที่เขาเรียกว่าเหมือนม็อบปลากระป๋องไข่สองใบป๋องป๋องหนึ่งเนี่ยนะไอ้ม็อบเมากาวเนี่ยโอ้ยมึงไม่ต้องมาแสดงพลังหรอกนะครับถ้าหากว่าเกิดเขาจะคิดลุกลามประเทศมึงอะแป๊บเดียวไม่พอสามชั่วโมงหรอกบอกตรงๆหนมเป็นก็หนมเป็นเหรอเละเป็นโจ๊กเพราะอะไรเวียดนามเคยทำสำเร็จมาแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> สมัยเขมรสามฝ่ายเนี่ยโอ้ตายและไอ้งามไส้ศักยภาพมันต่างกันครับเพื่อนๆและที่มารวมตัวกันเนี่ยนะครับเพื่อนไม่รู้ว่าด้วยกิจกรรมอะไรจะบอกว่าสนับสนุนสมเสร็จอุนซวยและสนับสนุนเรื่องอะไรหรือสนับสนุนหุ่นมนวยหัวเข็ดเนี่ยสนับสนุนในเรื่องอะไรเหรอครับเพื่อนๆเพราะอะไรก็ไม่มีใครไปทำอะไรคุณนะครับมีแต่พวกคุณมึงมึงเนี่ยข้ามฝั่งมาแสดงอัตลักษณ์แสดงสัญลักษณ์ในอาณาเขตพื้นที่ดินแดนของประเทศเราทหารเขาระบุพิกัดชัดเจนนะครับว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของไทยนะครับไม่ใช่พื้นที่ของวัยรุ่นกุนขแมนะครับจะมาเดินเล่นหรือมาแสดงอัตลักษณ์อะไรไม่ได้ไอ้ที่อนุญาตให้เข้ามาเนี่ยให้เข้ามาสักการะบูชาเฉยๆเห็นว่ามีแนวตะเข็บชายแดนร่วมกันในอดีตเป็นพรมแดนเดียวกับสยามนะครับก็เลยอนุญาตให้ประชาชนเนี่ยมากราบมาไหว้นะครับ <laughs> ไม่ได้ให้มึงเนี่ย มาคิดเองเออเองหลอนกาวไม่ได้ว่าใครจะไปลุกดินแดนโอ้ตายและไอ้งามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับสู้จริงก็เพื่อนแมนความคิดเห็นที่สองขอบคุณท่านนายกที่ปกป้องแผ่นดินของเขมร <laughs> มันทำอะไร มันยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยมาแนวตะเข็บชายแดนมันยังต้องเอาคนเนี่ยมาล้อมไว้เยอะเลยทำไมรู้ไหมครับกลัวตุย <laughs> ไอ้งามไส้ ไม่ต้องหลอนไม่มีใครไปทำอะไรมึงทั้งนั้นนะมึงอย่าทะลึ่งข้ามมาอย่างเดียวไอ้เหม็นมึงเชื่อกูรบกวนอย่าดมกาวนะครับตามแนวตะเข็บชายแดนด้วยเดี๋ยวหลงนึกว่าเป็นพรมแดนตัวเองตายเลยนะครับผิดพลาดไปป้องป้างมาเนี่ยเดี๋ยวจะหาไว้แอดมึนไงเปิดไอ้ป่องไม่เตือนนะครับ <laughs> ไอ้งามไส้ และก็ไม่ต้องมาอ้างนะครับเรื่องว่าเอ้ยการบูลลี่กลุ่มชาติพันธุ์บูลลี่คนเผ่าพันธุ์นั้นเผ่าพันธุ์นี้มึงสอนตัวเองก่อนนะบอกไอ้หุ่นซวยด้วยนะครับแล้วก็ไอ้หุ่นมนวยหัวเขตด้วยว่าไอ้แบบตำราเรียนที่บูลลี่ความเป็นไทยแล้วก็หาว่าเราเนี่ยไปลุกลานมันเนี่ยช่วยล้างออกไปก่อนนะมึงเลิกบูลลี่พวกกูเมื่อไหร่อะไรกูก็จะไม่ว่าพวกมึงนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ควรเลิกเลยถาวรก็คือเลิกสอนให้ประชาชนเป็นขอทานนะครับเพราะอะไรเลยครับเพื่อนเอ้าพอมึงเป็นขอทานเดือดร้อนประเทศกู <laughs> โอ้ยงามไส้ แหมตามสะพานลอยนี่ยังอยู่กันเยอะเลยนะครับเมื่อวานไปดูม็อบเนี่ยเพิ่งเห็นมาเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมมีแต่ขอทานเขมรกูก็งงเหมือนกันไอ้นายกเป็นญาติอะไรกับมันหรือเปล่าทำไมถึงไม่กวาดล้างต่างด้าวสักที <laughs> ไอ้งามไส้ประสาทกูเสียนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่สาม
ชาวเขมรคือลูกหลานอดีตนักรบ เมื่อถึงเวลาปกป้องชาติพวกเราไม่เคยกลัวตุย <laughs> เฮ้ยมึงเข้าใจผิดแล้วไอ้เหม็น วางถุงกาวลงก่อนมึงเป็นลูกหลานทาสแตงหวายนะครับเวลามีปัญหาเนี่ยทาสเป็นยังไงครับก็ต้องมาขอความช่วยเหลือจากประเทศไทยจากเสียมจากสยามเหมือนในอดีตที่ผ่านมาทุกครั้งทุกวันนี้ก็ยังมาขอความร่วมมือขอความช่วยเหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นราคาสัญญาณอินเทอร์เน็ตราคาพิเศษนะครับย่อมเยาสำหรับประเทศยากจนอดอยากกันดารประเทศลูกหลานขอทานประเทศลูกหลานท่าแตงหวายนะครับหรือนะครับเพื่อนๆบรรดาเออแรงงานต่างดงต่างด้าวเนี่ยก็ต้องร้องขอให้เราเนี่ยรับเยอะๆหน่อยนะครับเพราะอะไรล่ะครับก็ได้เงินได้ทองไหลออกนอกประเทศไงครับเพื่อนๆไปบ้านเขาเมืองเขาเศรษฐกิจของเราก็ไม่เติบโตครับก็งงเหมือนกันนะครับว่ากลุ่มนายทุนนักการเมืองที่อ้างเรื่องประชาธิปไตยแล้วก็วัวสีส้มควายสีแดงเนี่ยมันรู้เรื่องนี้หรือเปล่าหรือโง่งมงายกับคำว่าเสรีภาพพลดอนภาพเสมอภาคจนโงหัวไม่ขึ้นนะครับ <laughs> งามไส้ น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้โรตาปอนความคิดเห็นที่สี่ชาวเขมรคือผู้กล้าพวกเราพร้อมที่จะสละชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของเขมร โอ้ยใจเย็นๆมึงไม่ต้องรีบดมอันนั้นกาวนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ยาหมองโอ้โหมึงค่อยๆสูดค่อยๆดมเพราะอะไรเดี๋ยวมึงหลอนนะครับเนี่ยมึงหลอนหนักแล้วมึงเชื่อกูไอ้เหม็นพวกมึงอะลูกหลานท่าแตงหวายไม่ใช่ผู้กล้านะครับบอกก่อนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมีปัญหาเขมรสามฝ่ายห้ำหั่นกันเองถ้ากล้าจริงๆเนี่ยไม่หนีมาตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับแล้วก็ข้ามฝั่งมาอาศัยในค่ายผู้ลี้ภัยในประเทศเราไม่รู้กี่แสนกี่ล้านนะครับไอ้นี่เรียกผู้กล้าไม่ได้เขาเรียกพวกขี้ขลาดตาขาวประเทศตัวเองยังไม่กล้าปกป้องเลยนะครับเพื่อนต้องมาอาศัยประเทศที่ตัวเองเกลียดชังแท้ๆอยู่ในใจโดยที่ไม่รู้ว่าสาเหตุที่การเกลียดชังเราเนี่ยด้วยเรื่องอะไรครับเพื่อนเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็ทุกวันนี้มันก็ยังเกลียดเราอยู่ครับเพื่อนแล้วมันก็อาศัยเราอยู่ไม่ว่าจะเป็นแรงงานต่างด้าวหรือของงบประมาณไปทำถนนหรือไปทำสะพานบ้าบออะไรพิเศษเพื่อที่จะข้ามมานะครับพูดง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านก็เหมือนเป็นดินแดนแห่งการขอนั่นแหละครับเพื่อนๆไม่อยากใช้แรงไม่อยากใช้สมองในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศขอมันอย่างเดียวตั้งแต่เสื้อพงเสื้อผ้าขอเสร็จเอาข้ามฝั่งมาขายในเมืองไทยตัวละสองบาทสามบาทห้าบาทคนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยซื้อก็มีแต่ลูกหลานเขมรนั่นแหละครับไปแห่ซื้อ <laughs> เพราะอะไรมันข้ามมาเป็นแรงงานต่างด้าวข้ามมาเป็นขอทานนะครับเพื่อนๆเสร็จปุ๊บไอ้พวกนี้ไม่ยอมใช้เงินใช้ทองนะครับจริงๆเนี่ยไม่ควรนำสินค้ามือสองที่เป็นขยะจากประเทศอื่นเนี่ยนะครับเข้ามาในบ้านเราแล้วก็มาค้าขายกันครับเพื่อนเพราะอะไรล่ะครับเอาแหมมันขายได้สักกี่ตัวล่ะครับไอ้ที่เหลือกลายเป็นขยะหมดนะครับเพื่อนๆและเอาไปทิ้งที่ไหนสุดท้ายก็ต้องเอามาเผาแล้วเกิดอะไรฝุ่นพิษในบ้านเราเมืองเราครับเพื่อนเพราะมันไม่มีทางออกมันไม่มีที่ระบายนะครับเขาเอามาทิ้งในเขมรดันทะลึ่งเอาข้ามฝั่งมาเมืองไทยมันถูกต้องและเหมาะสมหรือไม่บอกก่อนนะครับว่าสินค้ามือสองเหล่านั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกนะครับว่าไอ้คนที่ใส่ก่อนหน้านี้มันเป็นโรคอะไรที่เป็นโรคในการแพร่ระบาดง่ายโดยทางผิวหนังหรือไม่ครับเพื่อนเพราะโรคบางโรคหรือบางชนิดเนี่ยไม่สามารถซักออกได้ด้วยเออเขาเรียกว่าผงซักฟอกชนิดปกติครับเพื่อนๆคนไม่รู้ไปใส่ตอนที่ยังไม่เจ็บไข้ได้ป่วยยังสุขภาพแข็งแรงไม่มีปัญหาครับแต่พอเวลามันมีปัญหาปุ๊บคุณรู้หรือเปล่าว่าโอ้โหไอ้โรคระบาดนั้นนะเป็นโรคที่น่ากลัวมากนะครับถ้าหากได้เห็นแล้วบอกตรงๆไอ้พวกมากับเสื้อกับผ้าเนี่ยถ้าเป็นของมือสองควรจะเป็นสินค้าที่เป็นของคนไทยเท่านั้นเพราะคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่สะอาดครับเพื่อนๆไม่เหมือนต่างด้าวหรือสินค้าที่มาจากประเทศอื่นเป็นของมือสองครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับถ้าหากมันเกิดระบาดแล้วเนี่ยมันเอาไม่อยู่แล้วครับเกิดมันจะเกิดปัญหาครับเพื่อนสุดท้ายคนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่เนี่ยก็ต้องมาซวยนะครับถ้าหากบังเอิญไปติดโรคเดียวกับไอ้คนที่เออห้าบาทสิบบาทกับสินค้ามือสองเหล่านี้นะครับเพื่อน นอกจากโรคระบาดน่ากลัวแล้วยังมีอะไรอีกครับเพื่อนทำลายระบบเศรษฐกิจผ้าของเรานะครับเสื้อผ้าเราในตัวละร้อยร้อยกว่าบาทเองไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับไอ้ที่มันแพงเพราะมึงตั้งราคากันไปเองนะครับไอ้ของถูกก็มีนะครับและของมือหนึ่งด้วยครับเพื่อนๆเป็นของใหม่ด้วยช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจของเราด้วยบอกตรงๆนะครับอะไรที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านส่วนตัวนะครับห้าบาทสิบบาทก็ไม่อยากให้มันได้ไปเพราะอะไรล่ะครับมันทำให้เศรษฐกิจเราพังนะ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับไปรอตาปอยก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ อี พี นี้แอดมึนกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังและขอตัวลาไปก่อนนะครับ <laughs> โอ้น้ำตากูจะไหล
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง